สวัสดีค่ะ โค้ชฟัง Infinity นะคะ วันนี้ โค้ชจะมาสอนเรื่องการสร้างช่อง YouTube นะคะ แต่ก่อนอื่นที่หลายๆคนจะสร้างช่อง YouTube เราต้องมามี มี Google หรือว่าบัญชี Google หรือว่า Gmail นะคะ ก็คือถ้าอย่างเราเปิดบัญชี หรือว่าจะเปิดหน้าหน้าหนึ่งนะคะ จะเปิดหน้า Google นะคะ ให้มาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เราล็อกอินบัญชี Google ไปนะคะ คำว่าบัญชี Google คือที่บัญชี Gmail อะค่ะ Gmail นะคะ ที่ ก่อนหน้านั้นที่โค้ชสอนสร้าง Gmail ไปนะคะ การที่เราจะมี Gmail นี้เพื่อที่จะล็อกอินหรือว่าเป็นเป็นสื่อเชื่อมต่อระหว่าง เขาเรียกว่าช่อง YouTube หรือว่า Facebook ต่างๆนะคะ เป็นส่วนที่เชื่อมต่อนะคะ เป็นส่วนที่เชื่อมต่อนะคะ เข้ามาดูเลยค่ะ ให้เข้ามาที่ ดูตรงนี้นะคะ สีตรงปุ่มนะคะ แอปของ Google นะคะ เอา เห็นไหมคะ พอเราล็อกอินบัญชีใช่ไหมคะ อันนี้คือบัญชี Google ของเรานะคะ ในบัญชี Google ก็จะมีแอปต่างๆนะคะ เช่น Google Chrome นะคะ ค้นหาหรือว่า Google Map นะคะ YouTube นะคะ ข่าว Gmail นะคะ คือมีหลายอย่างอะค่ะ มีหลายอย่างในแอปพลิเคชัน ในแอปของ Google นะคะ ให้เรา ถ้าเราจะสร้างช่องนะคะ ให้เรามาคลิกที่ YouTube ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็น YouTube รวมนะคะ YouTube รวม ให้มาดูตรงนี้นะคะ ว่าเรามีช่องหรือยังนะคะ คลิกขวาตรงรูปนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ามีคำว่าสร้างช่องตรงนี้นะคะ แสดงว่าเรายังไม่มี บัญชีหรือว่าช่อง YouTube นะคะ ให้มาคลิกนะคะ สร้างช่องตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าพี่ฟางสอนในคอมพิวเตอร์นะคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นเส้นทางการเป็นครีเอเตอร์นะคะ สร้างช่องเพื่อไล่ตามความฝันหรือว่าให้ทันคนอื่นนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ในในระบบ youpik ตรงนี้เราสร้างช่องเพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็น ลงคลิปนะคะ เป็นคลิปแหล่งเรียนรู้ของทีม หรือว่า เป็นคลิปแหล่งสอนงานนะคะ หรือว่าสร้างตัวตนได้หมดนะคะ ส่วนใหญ่ที่เป็นวิชาการหรือว่าคลิปยาวๆนะคะ เราก็จะมาลง YouTube กันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ เริ่มต้นใช้งานนะคะ ในบัญชีนี้นะคะ ใส่เลือกวิธีการสร้างช่องนะคะ จะใช้ชื่อตรงนี้หรือว่าบัญชีนี้หรือว่าจะเลือกเองก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ของพี่ฟางด้วยความรวดเร็วนะคะ ก็จะเลือกตรงนี้นะคะ กดเลือกไปนะคะ ส่วนใหญ่ในการทำใช้โปรแกรมต่างๆ ก็คือเขาจะมีกำหนดมาให้แล้วนะคะ ว่าให้เราเลือกทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สร้างช่องสมิตาเลนเสร็จนะคะ เขาบอกว่าอัปโหลดภาพนะคะ ถ้าคนที่อยากจะเปลี่ยนรูปก็มามาเปลี่ยนรูปได้นะคะ ตรงนี้จะบอกว่าบอกเล่าเรื่องก็คือพูดง่ายๆว่าเราทำอะไรนะคะ อธิบายไปคร่าวๆก็ได้นะคะ สอนสร้าง งานออนไลน์ สอนระบบ Dropship ผ่าน ผ่าน ระบบ youpik Application นะคะ โอเค ตรงนี้เห็นไหมคะ เขากำหนดไว้ว่าให้ได้ถึง หนึ่งพัน คำนะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวสักเราสร้างช่องเสร็จเราค่อยมาแก้ได้นะคะ ตรงนี้ถามว่าเรามีเว็บไซต์ใช่ไหมคะ เว็บไซต์ที่จะลิงก์ไปนะคะ ถ้าคนที่มีเว็บไซต์ก็สามารถลงเว็บไซต์ได้นะคะ อย่างของพี่ฟังมีเว็บไซต์นะคะ ก็คือ youpicker dot net นะคะ พี่ฟังก็จะคัดลอกลิงก์แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะเอ่อ Facebook นะคะ ก็ให้ใส่ชื่อ Face หรือว่าลิงก์ ยู อาร์ แอล ของ Facebook นะคะยกตัวอย่างเช่นพี่ฟัง บัญชีนี้นะ ยกตัวอย่างนะ อย่างบัญชีนี้คือบัญชีส่วนตัวของเรานะคะ ของเรานะคะ ลิงก์นะคะ เห็นไหมคะ ลิงก์ข้างบน พี่ฟังก็จะมาก๊อปลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ คัดลอกไปเลยนะคะ หรือว่าเราจะไปเอาลิงก์ของเอาลงเอาลิงก์ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าชื่อบัญชีเขามีอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาใส่นะคะ ชื่อเราใช้ไม่ได้ อ๋อ สองที อ๋อ เขาให้ใส่แค่ชื่อนะคะ ชื่อเห็นไหม เนี่ยค่ะ ชื่อ ชื่อของบัญชีนะคะ สังเกตนะคะ แต่ละคนนะคะ เอาแค่ตรงนี้ค่ะ เขาจะมีคำว่า facebook dot com slash นะคะ jacoblen online นะคะ เราก็เอาแค่ชื่อเรานะ เอาแค่ชื่อมาใส่นะคะ ก็ Instagram ถ้ามีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็กดบันทึกเลยนะคะ กำลังสร้างช่องมาแล้วนะคะ เห็นไหม ทีเนี้ยช่องของเรามาแล้ว แต่เรายังไม่มีรูปตรงนี้นะคะ เราก็มาปรับแต่งนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ปรับแต่งช่องนะคะ ก็คือตรงหน้า หน้าจอ ดูช่อง ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนช่องก็ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ สอน สอนงาน ออนไลน์ ผ่านระบบ youpik น่าจะได้ ไปที่ช่อง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พี่ฟังเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้คือ สอนงานออนไลน์ผ่านระบบ youpik นะคะ แล้วก็นี่คือจะเป็นหน้าแรกนะคะ เรายังไม่มีวิดีโออะไรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรายังไม่มีวิดีโอนะคะ ปรับแต่งช่องนะคะ ลบกันเยอะเกิน ช่องตรง แดชบอร์ดตรงนี้ก็คือเนื้อหานะคะ ก็คือตอนนี้คือเรามีช่องอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เติม แต่งช่องนะคะ แต่งช่องให้มันดูดีนะคะ แล้วก็ มาดูซิ YouTube Studio นะคะ ของเราจะเป็น YouTube Studio นะคะ มาดูที่การตั้งค่านะคะ ช่องทั่วไป ตรงนี้คือไม่ยังไม่ต้องตั้งก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้นะคะ ปิดไปเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ ของเราอ่ะ มีช่องแล้วก็คือสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอได้ นะคะ มาที่ช่องของเรานะคะ มาช่องของเราเห็นไหม เขาบอกว่าอัปโหลดวิดีโอเพื่อเริ่มต้นเลยค่ะนะคะ เราก็แค่เลือก วิดีโอนะคะ วิดีโอนะคะ สมมติว่าตัวนี้แนะนำเว็บไซต์ นะคะ พอเราอัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะคะ เห็นไหมสังเกตตรงนี้นะคะกำลังอัปโหลดอยู่นะคะ ยังไม่ขึ้นนะ ตรงนี้ก็จะตั้งเป็น อี พี หนึ่ง อะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่ง แนะนำเว็บ youpik Club นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คำอธิบายว่า สามารถ คลิกไป ที่เว็บ นี้อะไรอย่างเงี้ย คลับนี่คือไหน C L U B โอเค นะจำเว็บไซต์ เว็บไซต์นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยจำไม่ค่อยได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือจะเป็นเว็บอีกของอีกเว็บของพี่ฟางนะคะ แค่นี้ก็ได้ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจะสร้างช่องหรือว่าอะไรที่เราต้องสร้างอะค่ะ เรามาสร้างในคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปแก้ไขในมือถือก็ได้ หรือว่าใช้งานในมือถือนะคะ เพราะว่าในคอมพิวเตอร์คืออย่างที่บอกว่า เอ่อ จะสะดวกกว่านะคะ จะสะดวกกว่านะคะ คือสิ่งที่พี่ฟางสอน เอ่อ ในระบบ youpik ในคอร์สนะคะ ก็คือเราต้องใช้ในการทำงานนะคะ ในระบบ youpik ทุกอย่างเลยนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ การทำงานในระบบ youpik ก็คือจะเอามาลงให้นะคะ วิธีการทำปกเดี๋ยวจะมาสอนเพิ่มนะคะ เห็นไหมเราอัปโหลดตรงนี้นะคะ อัปโหลดเสร็จแล้วก็ สามารถคลิกไปที่เว็บนี้นะคะ ภาพขนาดย่อคือปกปกของ YouTube นั่นเองนะคะ ต้องเราต้องยืนยันก่อน อันนี้จะเป็นบัญชีที่พี่ฟางยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เลยต้อง เอ่อ ถ้าใครยังไม่ ยังไม่ ได้ยืนยันก็คือจะยังไม่สามารถอัปโหลดตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ถามว่าจะเลือกลง playlist ไหนนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็สร้างตรงนี้นะคะเช่นว่า สอน สอน อัป โหลด YouTube แล้วแต่เราตั้งค่ะ แล้วแต่เราตั้งว่า playlist หมายถึงว่าเราจะเอาเก็บไว้ในหมวดหมู่ไหนนะคะ แล้วก็ติ๊กไปหนึ่งทีนะคะ ก็กดเสร็จนะคะ ครั้งแรกสร้างในในนี้ก่อนนะคะ ในมือในคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเวลาใช้งานก็สามารถใช้ในมือถือได้นะคะ เขาถามว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะคะ ตอบนะคะ เสร็จแล้วก็มากดที่ถัดไปนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ตรง end card นี่ตรงเพิ่มการ์ดนี่คือเราจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ค่ะ ก็คือช่วงท้ายที่คลิปจะจบอะค่ะ เราอาจจะ แนะนำไปว่าเออ เพิ่มช่องไปนะ แนะนำช่องของเราอย่างเงี้ย สมมติสมสมมติว่า เอ่อช่องนี้เป็นช่องเราสมมุตินะ สมมุตินะคะ ช่องนี้เป็นช่องเรานะคะ สมมุตินะคะ สมมุติสมมุติก็เราก็คลิกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วกด การ์ดช่องต้องมีข้อความกำหนด อ๋อ ข้อความกำหนดเอง สร้างงาน คือเป็นข้อความที่ เอ่อ เราอยากจะให้ ดึงดูด ดึงดูดลูกค้า หรือว่าดึงดูดคนดูมากดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้ Subscribe อะค่ะ นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ เขาถามว่าระดับการแชร์คือ เราจะแชร์ก็คือเราต้องการแชร์เป็นสาธารณะนะคะ ตั้งเวลาไหมไม่ต้องตั้งนะคะ ก็เผยแพร่ไปเลยนะคะ เผยแพร่ไปเลยนะคะ เห็นไหม ก็คือเผยแพร่แล้วนะคะ ลิงก์อยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะเอาลิงก์ไปใช้ก็อยู่ตรงนี้ก็ก๊อปไปเลยนะคะ เราลองมาดูสิ ว่าในช่องเรา คลิกตรงนี้นะคะ คลิกตรงนี้ ก็กดช่องนะคะ ช่องนะคะ เห็นไหมมาแล้ว เห็นไหมคะที่เราอัปโหลด ก็ลองดูนะคะ ลองดู สวัสดีค่ะ ก็จะมาแนะนำอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ วิธีการสร้างช่องนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะอัปโหลดนะคะ เราจะมาอัปโหลดตรงนี้ก็ได้สร้างนะคะ เห็นไหมอัปโหลดวิดีโอนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าอีกหน่อยเรามีเพื่อนเยอะผู้ติดตามเยอะเราก็จะมาถ่ายทอดสดตรงนี้ได้นะคะ วิธีการสร้างช่องง่ายๆ แล้วก็ลงคลิปนะคะ ลงคลิปเสร็จแล้วก็เอาลิงก์มานะคะ เพื่อที่จะโปรโมทนะคะ ตรงนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของพี่ฟางที่สอนนะคะ ที่สอนการสร้างช่องนะ ลองมาดูของพี่ฟางที่สร้างไว้แล้วนะคะ ที่สร้างไว้แล้ว ก็คือช่องของพี่ฟางนะคะ เห็นไหม อันนี้คือบัญชีหลักบัญชีจริงนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเราจะแก้ไขตรงไหนตรงนี้นะ โปรไฟล์อะค่ะ มาคลิกนี้นะคะ คลิกตรงที่รูปนะคะ คลิกหนึ่งทีนะคะ ตรงนี้นะคะ มาปรับแต่งช่องได้นะคะ แล้วก็โลโก้ตรงนี้นะคะ โลโก้ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนช่องได้นะคะ จะดูผู้ติดตามก็คือดูตรงนี้นะคะ ของพี่ฟางมีผู้ติดตาม สี่สิบ คนนะคะ ตรงความกว้างยาวอย่างเงี้ยนะ โลโก้แบนเนอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ YouTube ของ Facebook ต่างๆ เดี๋ยวพี่ฟางจะมาสอนอีกเพิ่มเติมอีกอคอร์สหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้การใช้โปรแกรมหรือว่าการใช้ระบบของ Canva นะคะ มันจะเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการอยู่ในนั้นเลยเนาะ อย่างช่องของพี่ฟางใช่ไหมคะ หน้าแรกก็ประมาณนี้นะคะ ก็วิดีโอทั้งหมดก็มีมีเยอะมากเลยค่ะ ลองลองไล่ดูนะคะ อันนี้คือที่ทำไว้ตั้งแต่ยังไม่รู้จัก youpik นะ ยังไม่แน่ใจว่า youpik คืออะไร ยังไม่ คือยังไม่เข้าใจอะค่ะ ก็เราไม่เข้าใจเนาะ เราก็พยายามทำคลิปเพื่อที่จะให้ตัวเองจำนะคะว่า youpik คืออะไร ใช้ระบบยังไง จนเราจับจุดได้แล้วว่ามันทำงานยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ Playlist ก็คือที่เราแบ่งหมวดหมู่ไว้นะคะ ว่าเออ Facebook นะ นี่คือเว็บไซต์นะ นี่คือ ไลน์ โอ เอ นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือขั้นตอนการเรียน Dropship นะ ก็คือแยกประเภทนั่นเองนะคะ คำว่าช่องนะคะนะคะ ก็คือช่องที่เราติดตามนะคะ ช่องที่เราติดตามช่องของคนอื่นนะคะ นี่คือพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันก็ไม่ไม่มีอะไรนะคะ เพราะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ส่วนใหญ่ YouTube ก็ช่อง YouTube ก็เอาไว้ อัปโหลดนะคะ อัปโหลดคลิปแล้วก็สอนนะคะ สอนคอร์สนะคะ วิธีการสร้างช่องก็ง่ายๆค่ะนะคะ ก็ทำตามที่พี่ฟังบอกนะคะ เดี๋ยววิธีการเพิ่มปกตรงนั้นคือต้องไปยืนยันนะคะ ยืนยันตัวตนก่อนนะคะ เขาถึงจะให้เพิ่มนะคะ แต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มก็ได้เห็นไหมคะ วิธีการทำปกอย่างเงี้ยค่ะ แค่เราเลือกอ่า เลือกรูปที่มันดู สวยงามนะคะ ก็ได้นะคะ ขอให้มีลิงก์อะค่ะ ขอมีลิงก์ไปวางโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ โอเคค่ะ